อ่ะมาดูเอ่อเทคนิคนะใส่ใส่ผ้าเบรกนะผม ไม่ต้องใช้แรงดึงนะไม่ต้องใช้แรงมากนะผม ทำงี้นะทำงี้ แล้วก็เอาสปริงมาเกาะฮะ เกาะสปริงอ่ะเกาะสปริงก่อนนะครับผม เกาะสปริงก่อนนะ อ่ะเกาะสปริงให้มันได้นะอืม ทางนี้ เอาเอาเอาทางนี้ลงฮะทางนี้ทางนี้ ลงเกี่ยวมาอย่างเงี้ยแล้วก็เอานี้เกาะข้างบน มา นี่คือสั้นเหรอวะ แต่จากเป็กคือที่เศร้าสั้นอยู่หรอกเนาะ โอ้ยเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างสปริงข้างนี้ไม่ดี ข้างนี้มันจะ มันจะยกไงเอาสปริงออกเอาเปลี่ยนข้างสปริงไม่ดี อืมเสียของ สปริงข้างนี้ไม่ดีฮะ เนี่ยสปริงสปริงมันเนี่ย สปริงมันไม่สมประกอบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกลับข้างนะครับเอาสปริงด้านดีมาไว้ด้านนี้นะครับเพราะด้านนี้มันจะยกนะฮะ เริ่มเริ่มพันกันแล้วเริ่มพันกันแล้วอ่ะไว้อย่างนี้ก่อนนะ ไว้อย่างนี้แล้วก็เอาตรงนี้เกาะ ให้ให้ตะขอมันออกมาข้างนอกนะผมแล้วตะขอตัวนี้มันก็จะ เกาะตรงนี้ เอาไงก็ได้ฮะใส่สปริงให้มันได้ก่อนอย่าให้มันหลุดแล้วกันนะใส่สปริงก่อน จับงี้นะจับงี้นะ อ่ะเกี่ยวเข้าไปปั๊บเข้าไป ปั๊บเข้าไปอ่ะใส่สปริงเรียบเรียบเรียบร้อยแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วก็ เอาเอาตัวล่างมาวางให้มันเข้าไปในล็อกนะครับ เข้าไปในล็อกมันสองขานะครับผม แล้วก็ค่อยๆขยับตรงนี้เลื่อนตรงนี้มาเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมาให้มันสุดนะเลื่อนให้มันสุด ให้มันสุดเสานะครับผมเสาสองเสานะครับ อ่าสุดเสาสองเสาแล้วก็ แล้วก็ยกขึ้นนะยกขึ้นยกขึ้นนะเลื่อนมาอีกเลื่อนมาอีกให้มันสุดเสาก่อน ยังไม่สุดยังไม่สุด อ่ะสุดเสาแล้วอ่ะ สุดเสาแล้วก็ยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมา ยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมา ยกขึ้นมายกขึ้นมา ปั๊บเข้าไป ปั๊บเข้าไป ปั๊บแล้วปั๊บแล้วอ่าไม่ต้องดึงนะครับไม่ต้องดึงอย่างเงี้ยดึงอย่างงี้โอ้ ดึงอย่างงี้ก็ดึงได้นะสำหรับเอ่อพวกที่เอ่อแข็งแรงนะ สำหรับผมนะดึงดึงได้แต่ว่า ตื่นมาตอนเช้ากล้ามเนื้ออักเสบ <laughs> อ่าเรียบร้อยครับใส่เรียบร้อยครับประกอบแล้วนะครับตอนนี้ทำงาน อ่ะ